กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของจับตาประเทศไทยนะคะ ยังคงจับตาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและกัมพูชา แต่ว่าเราจะโฟกัสไปที่มุมไหนดีคะช่วงนี้
ตรงนี้เข้าไปภาคสนามหน่อยไปที่อานม้ากับหนองจาน
อ๋อเมื่อวานนี้ที่เราพาคณะ IoT จากอาเซียนลงพื้นที่
ใช่ใช่ โดนเขมรมากวนโอย นะฮะ
<laughs>
ก็แต่ว่าหยุดอะไรหยุดลงได้ใช่ไหม
มันน่าหมึดหมัดจริงๆ เวลาเขาพาผู้ช่วยทูตมาเราก็สังเกตการแบบเรียบร้อย แต่พอเราพาไปบ้างเข้ามาป่วนเฉยเลยนะคะ
เอาละเราจะไปสมรภูมิอานม้าแล้วก็ตามด้วยหนองจานกับใครดีน้องหมิว
เราจะคุยกับเสแมวแล้วกันนะคะ อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตร ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับสำรามสวัสดีครับน้องหมิวครับพี่แมวเสแมวเชิญครับ
ครับช่วงอานม้าเนี่ยกว่าจะเคลียร์กันได้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเมื่อวานนี่เสแมว ว่าสรุปยังไงอานม้านี่เราก็ถือว่าเรากุมสภาพได้แล้วนะ
ครับ ก็ เรายังถือว่าคุมสภาพได้ครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ก็ให้แต่ละฝ่ายมีทหารอยู่เล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันแต่โดยการยึดพื้นที่ควบคุมพื้นที่โดยส่วนใหญ่แล้วเท่ากับว่าเราค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วใช่ครับผมครับ
ค่ะ แล้วไงเขามากร่างว่าเป็นของฝั่งเขมรได้ล่ะคะเสแมว
อันนี้ต้องจำไว้เลยครับเขมรจะทำทุกวิถีทางและการดำเนินกลยุทธ์ของเขาตั้งแต่ระดับเจ้านายใหญ่เลยนะฮะจนมาถึงเจ้าที่ปฏิบัติหน้างานทำอะไรก็ได้เป็นการปฏิบัติการข่าวสารคือ IO นะครับจริงเท็จไม่สนใจสนใจอย่างเดียวให้ฝ่ายตรงข้ามและผู้สื่อข่าวต่างๆเข้าใจเชื่อไปตามเขา
อ๋อ
ความจริงเป็นอย่างไรไม่สนใจนะข้อเท็จจริงจริงหรือเท็จไม่สนสื่ออย่างเดียวว่าต้องการให้ตรงกับที่เขาคิดเช่นเขาต้องการสื่อว่าช่องอ่านม้าเป็นของเขาเขาก็จะย้ำอยู่อย่างนั้นซึ่งต่างจากฝ่ายไทยเนี่ยเราใช้กลยุทธ์ของการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งต่างกับการไลโอซึ่งปฏิบัติการข่าวสารประชาสัมพันธ์เนี่ยคือของเราเอาข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจให้ทราบให้เชื่อถือบนพื้นฐานของความจริงแต่ของเขาเนี่ยบนพื้นฐานจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้แต่ให้เชื่อตามที่เขาสื่อสารฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเหตุปกติไม่ว่าจะเจอในระดับพื้นที่หรือในระดับที่เป็นรัฐบาลเขาดำเนินกลยุทธ์อยู่ใช่ครับผมครับ
ครับอันมาจะว่าไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนของเรานะเราก็ค่อนข้างจะปล่อยปละละเลยมาในเราไม่ว่ารัฐบาลไหนแต่เป็นหลายรัฐบาลนะใช่ไหมเสแมวว่าเรา
ใช่เลยครับ
ค่อนข้างทิ้งขว้างไม่ได้ดูแลแบบจริงจัง
อันนี้เป็นจุดอ่อนของเราพอระยะเวลาที่ยาวนานมาเดิมเนี่ยมันเป็นประเด็นลักษณะมนุษยธรรม นะครับแต่สุดท้ายมาเนี่ยพอการปล่อยปละละเลยที่ยาวนานหรือไม่เข้มงวดเนี่ยมันเลยถูกมองเป็นสองมุมมุมที่หนึ่งว่าโอเคดำเนินการตามมนุษยธรรมเป็นความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านยกตัวอย่างอานม้าเนี่ยเราก็เอ้ยตอนแรกเขาก็จะบอกขอเปิดตลาดก่อน ก็เป็นระดับชาวบ้านนั่นแหละเอามาเปิดตลาดเฮ้ยสักพักเขาก็จะมีกำลังประจำถิ่นของเขาแทรกซึมมาเฮ้ยมาสร้างสัญลักษณ์ใช่ไหมก็ศาลตาอมก็เกิดขึ้นมา ศาลตาอุ้มก็เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีการของกัมพูชาตลอดไม่ว่าจะหนองจานเฮ้ยจากมนุษยธรรมประชาชนเข้ามาอยู่ก่อนและกำลังประจำถิ่นก็แทรกซึมเข้ามา และจากนั้นเนี่ยก็ไขสีแล้วก็สถาปนาว่าเอ้ยอันนี้พื้นที่ของฉันไม่ต่างกันเลยแต่ไอ้จากความยาวนานเนี่ยที่สำราญพูดเอ๊ะมันเชิงปล่อยปละละเลยอะไรหรือไม่ตรงเนี้ยถ้าเป็นเหรียญสองหน้าไอ้หน้าที่สองเนี่ยหน้าที่หนึ่งมองว่ามนุษยธรรมความสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านพอหน้าที่สองประชาชนเฮ้ยหรือมันมีผลประโยชน์ในพื้นที่ ในธุรกิจสีเทา
ครับ
และทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยไปได้ประโยชน์จากไอ้ผลประโยชน์ในพื้นที่นั้นที่จะมีคุณลักษณะแตกต่างกันถ้าบริเวณหนองจานมันเป็นพื้นที่ราบมันก็จะไปสัมพันธ์พวกค้าของเถื่อนแรงงานเถื่อนอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
นะครับถ้าเป็นพื้นที่เป็นช่องเขาอะไรมันก็จะเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งก็ไปสัมพันธ์ข้ามไปแล้วไปเจอ
ครับ
การพนันออนไลน์บ่อนการพนันอะไรต่างๆตรงเนี้ยเราคงจะต้องดูเหรียญสองหน้าแต่เหรียญสองหน้าเนี่ยมันจะดูจากการเวลาที่ผ่านมามันจะให้คำตอบว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ใช่ครับผมครับ
ทีนี้ในการวางแนววางรั้วลวดหนามเนี่ยนะก็อันนี้พูดกันตรงๆว่าก็มีชาวบ้านมีพี่น้องประชาชนก็เปรียบเทียบเล็กน้อย
ครับ
ว่ากองทัพภาคสองวางแนวค่อนข้างกระชับดีรุกเข้าไป
ครับ ครับ
นะในดินแดนของเรานั่นแหละแต่ว่าที่หนองจานนั้นเนี่ยเรานี่โอ้ห่างมา300
ครับ ครับ
เมตร400 เมตรจากรั้วจากหลักเขต มันเกิดช่องว่างตรงนี้เสแมวมีมุมมองยังไงบ้างไหม
คือถ้าในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่เผชิญหน้าของการปะทะสู้รบหนักหน่วงเลย
ใช่
ฉะนั้นแน่นอนมาตรการเขาเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันการที่ฝ่ายนู้นจะลุกกลับมาหรือแอบกลับมาวางทุ่นระเบิดเขาก็ต้องมีความเร่งที่จะต้องไปวางเครื่องกีดขวางคือแนวรั้วลวดหนามนะเขาต้องเร่งเพราะว่าเฮ้ยวางใจไม่ได้จริงๆต้องทั้ง11พื้นที่เลยนะครับวางใจไม่ได้เลยสักพื้นที่เพราะกัมพูชาไม่เคยเคารพกติกาอยู่แล้วอสวงอสว่าอะไรไม่สน
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นตรงนี้กองทัพที่2เขาเผชิญเหตุที่เป็นทั้งปะทะและสู้รบหนักเขาดำเนินการเร็วกองทัพภาคที่1นะครับของหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่รับผิดชอบกองทัพภาคที่1ก็ดำเนินการเป็นขั้นตอนก่อนคือจากเคลียร์พื้นที่ตรงหนองจานที่ผู้อพยพในอดีตเป็นกัมพูชามาอยู่และจนแทรกซึมเลยกลายเป็นบอกว่าเฮ้ย เขาเนี่ยมาอยู่แล้วตั้งแต่ปี2543เนี่ยเราแทบจะเข้าไปพื้นที่ตรงชุมชนนั้นไม่ได้เลย พอสถานการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บเราเคลียร์ออกไปได้เขาก็เร่งด่วนไปล้อมรั้วลวดหนามตรงพื้นที่ ที่เป็นการเป็นที่อยู่นั่นแหละครับของชุมชนก่อน
ครับ
นะครับส่วนไอ้แนวที่จะขยับมาอีกทีเนี่ยที่ว่าเส้นปฏิบัติการแล้วมาถึงลวดหนามเนี่ยก็คงเป็นลำดับต่อไปดังนั้นความเร่งด่วนติดกันเขาไปจัดการสถานการณ์หน้างานตรงนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอาจจะค่อยมาขยับจัดการตรงแนวบริเวณเส้นเขตแดนเส้นปฏิบัติการนะครับถ้ามองในแล้วเช่นนั้นความเร่งด่วนต้องไปตรงนั้นก่อนเฮ้ยอย่าให้กลับมาล้อมรั้วเลยไม่เข้าพอดีไอ้จุดที่เขาอยู่กันนี่แหละครับที่เป็นชุมชนเนี่ยมันก็ห่างจากไอ้ตรงนี้ละเส้นไอ้ปฏิบัติการเนี่ยโอ้โหมันก็รวมๆ500 เมตรนะ
ใช่ใช่ใช่
300 ถึง 500 เมตรประมาณ500 เมตรก็ไกลผมทำให้แต่พอดีเนี่ยพี่น้องประชาชนไปอินกับเหตุการณ์ทั้งของพื้นที่ทัพภาค2อีสานใต้ไงพอมาเทียบตรงนี้ก็บอกเฮ้ยทำไมมันไปไกลจังอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากหน้างานเขาไปล้อมไอ้ตรงจุดที่พวกชุมชนอยู่ก่อนไม่ให้กลับมาแล้วจากนั้นการปฏิบัติการเนี่ยคงค่อยขยับไปทีตรงเส้นปฏิบัติการใช่ครับผม
อืม ในอนาคตก็เราขยับไปได้นะ แต่ที่
ต้องขยับเพราะตอนนี้เรายืนยันว่าเราได้มีการยึดพื้นที่ควบคุมพื้นที่อิทธิพลได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามและเหตุที่ทางพื้นที่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเหตุการสู้รบหนักเนี่ยเพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของกัมพูชาเหมือนกันเพราะเขารู้ว่าถ้ามีการสู้รบเนี่ยไอ้พื้นที่ปีกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทำมาหากินของเขาที่ข้ามไปถึงคาสิโนและอะไรอื่นๆถ้ามีการสู้รบเนี่ยกระทบกระเทือนแน่เรื่องลูกค้าจะข้ามไปเรื่องคนไปทำงานจะข้ามไปเรื่องรายได้ต่างๆมันจะหายวูบเลยฉะนั้นเราถึงบอกไงเหตุการณ์มันถึงไม่เกิดหนักขึ้นทางปีกของทัพภาคที่หนึ่งกับกองกำลังจันทบุรีตราดของฐานเรือนาวิกโยธินรับผิดชอบอยู่มันเลยมันหนักอยู่ที่ทางอีสานใต้เนี่ยครับผมใช่ครับ
ดังนั้นเราต้องปิดล้อมต้องกระทำยังไงฮะเพราะว่าผู้กันตรงๆก็คือมีพ่อค้านายทุนฝ่ายเราหรือแม้กระทั่งคนในเครื่องแบบ หลากสีนี่ก็ ทำมาหาประโยชน์กันอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมเสแมวหรือยังไงฮะ
ใช่ครับนโยบายของรัฐบาลต้องมีความชัดเจนในการจัดการเรื่องนี้เพราะเราจัดการในเรื่องภูมิคุ้มกันของเราเองก่อนเนี่ยนะครับคือมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เราต้องใช้กฎหมายบังคับเนี่ยเพื่อจัดการเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ผลประโยชน์ที่มันเกิดบริเวณชายแดนเนี่ยมันเขาเรียกว่าธุรกิจสีเทาธุรกิจสีเทาซึ่งมักก็จะมีทั้งต่างชาติทั้งจีนเทาอินเดียเทาฝรั่งเทาเขมรเทาอะไรไทยเทาอะไรต่างๆแต่ไอ้เทาตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะมันเกิดขึ้นจากไทยเทา ไอ้ไทยเทาที่เกิดขึ้นก็คือจริงๆน้ำหนักมันก็มาที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนั่นแหละครับฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเข้าไปที่ต้นเหตุตรงนี้ให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีความตระหนักมีความรับผิดชอบในหน้าที่แต่ตรงนี้เมื่อรัฐบาลนโยบายชัดเนี่ยการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีความเข้มงวดและมีประสิทธิภาพยืนยันครับสุดท้ายต้องมีประชาชนอยู่ในสมการให้พี่น้องประชาชนมาตรวจสอบได้แบบโปร่งใสตรงนั้นแหละครับรับรองได้เดี๋ยวความมันแตกเองครับประชาชนจะรู้หมดเลยครับไอ้ช่องธรรมชาติตรงไหน
ใช่
มีไว้เพื่อพรางมันไหนเป็นของจริงอันไหนที่เข้าออกสะดวกสบายอะไรประชาชนมันรู้ทั้งแนวอะครับ
คือถ้าไม่มีไทยเทานี่เขมรเทาจีนเทาก็จะหายไปโดยปริยาย
นะ โอ้ ไม่มีเกิดหายไปโดยปริยายถูกต้องใช่เพราะลูกค้าจริงๆเนี่ยมันก็มาจากฝั่งไทยอีกถ้าเรามีการเข้มงวดมีมาตรการคัดกรองไปเนี่ยพอลูกค้าไม่ไปเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานก็เช่นเดียวกันไอ้คนถูกหลอกก็ประเทศไทยอีกเหมือนกันในปีกทางปีกทางตะวันออกนะครับเป็นลูกค้า 80% ที่โดนหลอกนะมันก็คือคนไทย
งั้นก็น่ากลัวนะคะ
ไอ้เจ้าหน้าที่ที่ไปเอื้ออนูนก็คนไทยอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะที่บอกเราคงจะต้องดูเหรียญสองหน้า
เออ
ในเรื่องมนุษยธรรมที่มันยาวนานจนเกินควรแล้วกลายเป็นเหตุว่าเฮ้ยเขาไปคิดว่าเป็นพื้นที่เขาไปเลยนะครับตอนนี้พอไอ้ความยาวนานเนี่ยคนก็ถึงตั้งข้อสังเกตเฮ้ยที่จริงพอเรื่องมนุษยธรรมมันจบไปแล้วเนี่ยตอนนั้นมันยุบเขมรสามฝ่ายแล้วเฮ้ยมันจบแล้วมันก็น่าจะต้องผลักดันกลับไปพอผลักดันกลับไปปั๊บเนี่ยเราก็จัดการแนวเขตอะไรของเราก็ว่ากันไปชัดเจนแต่ตรงนี้พอจากความยาวนานแล้วทิ้งไว้เนี่ยจนเขาสร้างเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็เราไม่กล้ากลับเข้ามาเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็เกรงกลัวเรื่องความปลอดภัยให้ระยะยิงปืนใหญ่เข้ามาถึงไม่วางทุ่นระเบิดไหมเพราะสไตล์กัมพูชานี่ต้องทุ่นระเบิดทุ่นระเบิด
ค่ะ
ระยะยิงอะไรต่างๆเนี่ยเราถึงต้องเอาพี่น้องประชาชนถอยออกไปไงเพราะเราอยู่แล้วไม่ปลอดภัยพอถอยออกไปปั๊บเนี่ยไอ้พวกนี้เขามาอยู่เขาไม่ถอยนี่ มันอยู่ของมันเลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาเสร็จปุ๊บโอ้โหแล้วพื้นที่แต่หนองจานมันเป็นแบบพื้นที่ราบอะครับ
อือฮึ
มันเป็นพื้นที่ที่สะดวกในเรื่องค้าของเถื่อนนะพูดกันตรงๆนะครับมันก็เลยเกิดไอ้สิ่งสีเทาเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้ารัฐบาลไม่เข้มงวดนะครับแล้วก็ไม่มีมาตรการเด็ดขาดในการลงโทษเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดไอ้ธุรกิจสีเทาและผลประโยชน์ลักษณะแบบนี้มากเลยครับเพราะว่าผลตอบแทนมันสูงมากๆใช่ครับผม
ใครจะเป็นเจ้าภาพนะฮะในการล้างไทยเทาเนี่ยเสแมวเอาทหารหรือตำรวจ หรือว่าฝ่ายปกครองหรือยังไงดี
มันลำบากครับเพราะว่าที่กล่าวมาแล้วชั้นต้นเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นสีเทาไปด้วยแล้วเหมือนกันในระดับหนึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละครับฉะนั้นจริงๆเจ้าที่ส่วนกลางที่เคร่งครัดที่มีเรื่องความอำนวยความยุติธรรมเนี่ยและการคัดเลือกเจ้าที่ที่ไปประจำพื้นที่ชายแดนอะไรเนี่ยต้องมีการหมุนเวียนนะครับอย่าให้ไปปักหลักกันอยู่นาน
อืม
เนี่ย
เพราะพอไปปักหลักกันอยู่นานเมื่อไหร่เนี่ยอิทธิพลมันจะตามมาพอตามมาจากความเคยชินแล้วมันเลยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลไปเลยฉะนั้นเมื่อก่อนในอดีตตอนที่มีการสู้รบเนี่ยทหารเนี่ยเขาถึงมีการต้องหมุนเวียนไงในการผลัดเปลี่ยนไปเพราะเขากลัวไอ้การที่ไปวางกำลังไว้นานๆเนี่ยไอ้ตัวหน้าเดี๋ยวมันก็จะมีอิทธิพลไปโดยธรรมชาติของมัน
แล้วตอนนี้เขาหมุนไหมคะทหารที่ไปประจำการเนี่ยไปคุม
โอ้มันก็ใช้กำลังหลักในพื้นที่ตอนนี้ถ้ามันหมุนมันกลายเป็นหมุนพวกเดียวกันอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เออคือเมื่อกี้พอฟังดูแล้วเนี่ย
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากหน่วยจากพื้นที่อื่นมาจริงๆเนี่ยมันก็หน่วยในพื้นที่มีหลายหน่วยมันอาจจะต้องสลับแล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับถ้ามีการตรวจสอบจากประชาชนให้ได้ง่ายๆเนี่ยรับรองได้ครับ มันจะมีความลงตัวได้ในการแก้ไขสถานการณ์ไปครับผมครับ
พอฟังดูแล้วสิ่งที่บอกว่ากลัวก็คือกลัวว่าการผลักดันออกไปเนี่ยทำไม่เต็มที่เพราะว่ามันเป็นดินแดนผลประโยชน์ใช่ไหมคะมันก็เลยอาจจะแบบ
ใช่
ยังรักษาเอาไว้
แล้วจริงๆเนี่ยพอ นั่นแหละครับมันเนี่ยมันเลยจึงมีการรักษาเอาไว้แบบที่บอกไอ้เหรียญสองหน้าตรงเนี้ยไอ้ตัวผลประโยชน์ตรงเนี้ย แล้วมันค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันไม่ว่าจะเป็นค่าของเถื่อนแรงงานเถื่อนการพนันสแกมเมอร์บ่อนการพนันคาสิโนอะไรเต็มไปหมด
ตีมูลค่าได้ไหมคะเสแมว
แล้วมันเลย โอ้โหมันก็ที่เป็นมูลค่าที่เป็นปัญหากันอยู่นี่แหละก็ไปสร้างความร่ำรวยให้กับทางฝั่งผู้นำกัมพูชาพอสมควรนะถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขา มันถึงเป็นข้อเปรียบเทียบเนี่ยเอ้ยทำไมพื้นที่ทัพภาคหนึ่งกับกองกำลังจับอิสระเนี่ยไอการปะทะมันน้อยเหลือเกินการสู้รบหนักไม่มีเลย
อืม
เพราะมันเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเขาอ่ะบางทีเรารบอยู่ทางอีสานใต้เนี่ยนะถ้ามาจัดการทางนี้แบบเข้มงวดนะมีเป้าหมายจะไปจัดการในทางพื้นที่ทำมากินสีเทานะ
ค่ะ
ครับ
ดีไม่ดีไอการยึดทางอีสานใต้เนี่ยจะไม่เกิดก็ด้วยซ้ำไป
อืม
แต่เกิดเบาบางลงด้วยซ้ำไป
อืม
ถ้าเรามีเป้าหมายว่าจะไปจัดการพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางนี้นั่นแหละครับ
จริงๆก็ถ้าจัดการดีๆนี่เอาให้วุ้นเส้นหายใจไม่ออกปิ
ตรงนี้แหละ
ชายแดนตรงเนี้ยนะ
ข้อจัดการฮุนเซนคือทำให้ต้องส่งผลกระทบกับรายได้ของเขาคือพื้นที่ทางนี้แล้วก็กลับมานี่แหละที่มีผู้แนะนำเยอะๆเลยที่เขามามีอะไรรายได้ผลประโยชน์หรือการลงทุนอะไรในเมืองไทยเนี่ยนะครับหรือไปซื้อทรัพย์สินอสังหาต่างๆเนี่ยการตรวจไอ้ปปงเรื่องฟอกเงินอะไรเนี่ยต้องไล่เส้นเงินมาที่นี่แหละครับ
ใช่ใช่ ใช่
เพราะถ้าเรามาจัดการในตรงนี้มันเป็นในประเทศไทยเรา รับรองได้ที่การเหมือนที่สไตล์ยึดทรัพย์อะไรต่างๆนะครับเพราะเราต้องมาชดเชยในการที่
ครับ
เราต้องมีผู้เสียหายผู้บาดเจ็บล้มตายกันจริงไหมเราก็ใช้ทรัพย์สินเขาเนี่ยที่เขามาอยู่ในไทยนี่แหละ เราต้องตรวจสอบและยึดอายัดไว้ตรงนี้รับรองได้ผลชะงักเลย
จริงๆแม่ทัพหนึ่งทุบโต๊ะอีกสักหน่อยนะเสแมวจะคึกคักกว่านี้นะ
โอ้ง่ายเลยเพราะมันประกาศกฎอัยการศึกมันเบ็ดเสร็จอยู่ได้
ใช่
มันได้ทุกวิธีการเลยนะมันไม่ต้องไปพึ่งกฎหมายปกติเลยแล้วมันสามารถเอาอำนาจเรียกไอ้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่กฎหมายปกติมาจัดการได้หมดจริงไหมครับเพราะมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินตำรวจไซเบอร์นะครับ
ครับ
ทุกฝ่ายหมดตำรวจตระเวนชายแดนอะไรต่างๆใช่ครับมันถึงจะไอ้ตรงนั้นได้
เอาละครับก็ได้ตามนี้ก่อน
ตรงนี้ถ้าแม่ทัพหนึ่งทุบโต๊ะบนอำนาจกฎอัยการศึกรับรองจัดระเบียบได้รวดเร็วเหมือนตอนนี้ที่จังหวะตอนนั้นการสู้รบมันไม่ของเราไม่ได้เกิดการปะทะแรงนะแต่เราใช้จังหวะนั้นล่ะที่มากวาดทำให้ชุมชนเขาออกไปได้ไง
อ่า ครับเอาหวังว่าเรื่อง
จังหวะอันนี้ถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าณตอนนี้ขยายผลยังทำได้อยู่นะ
ครับครับ
ที่สำราญบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปล้อมรั้วลวดหนามได้อยู่นะครับเพราะว่าเราอ้างฐานจากการที่พฤติการของกัมพูชาปฏิบัติกับทางพื้นที่ทัพภาค2เนี่ยคือการมาวางทุ่นระเบิดฉะนั้นเราบอกว่าที่เราไปต้องขึงลวดหนามเนี่ยในแนวปฏิบัติการเราเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาย้อนรอยกลับมาวางทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัย
ได้ ครับ
ของกำลังพลและประชาชนเราใช่ครับผมครับใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองใช่ครับผมครับ
ฝากถึงบิ๊กใหญ่แม่ทัพภาคหนึ่งด้วยนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณครับเสแมวครับขอบพระคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับผมครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะเอ๊ะเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังมีการประกาศกฎอัยการศึก
ใช่ใช่ใช่นะฮะจริงทำอะไรได้อีกเยอะนะฮะตอนนี้ก็ผมว่าแม่ทัพภาคหนึ่งกองทัพภาคหนึ่งเขาก็พยายามอยู่นะ ก็ดูกันต่อไปนะยังไม่สายที่จะจัดการให้มันเข้มข้นขึ้นอีกหน่อย
ค่ะเอาละค่ะอันนี้เป็นช่วงที่2นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาจับตาเรื่องประเด็นการเมืองด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ใครที่กำลังรอโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษติดตามได้ในช่วงอยู่ดีกินดีนะคะ